พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และประเด็นสำคัญของหนังสือกิจการ สัปดาห์ที่สาม รักษาไว้ซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยแก่นสารสามประการของฤทธิเดชที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือการอธิษฐาน พระวิญญาณนั้น และพระคำ วันจันทร์ เลขโรมันหนึ่ง เราสามารถรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้ได้โดยการอธิษฐาน พระวิญญาณนั้น และพระคำ เพื่อการเคลื่อนไหวของพระเจ้า เราจำเป็นต้องเป็นผู้ที่ตรากตรำในพระคำ ตรากตรำในการอธิษฐาน และขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาราบิกหนึ่ง การอธิษฐานพระวิญญาณนั้นและพระคำ เป็นแก่นสารสามประการของฤทธิเดชที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาราบิกสอง เราต้องอธิษฐานเพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณนั้นมาเป็นฤทธิเดชในการเผยแพร่พระคำ วงเล็บหนึ่ง เราจำเป็นต้องให้ตัวเราถูกซาบซ่าน ก่อรูป และกระทั่งชุ่มโชกอยู่ในพระคำอันบริสุทธิ์ ถ้าเรามีภาระที่จะประกาศกิตติคุณ เราจำเป็นต้องเข้าสู่พระคำและเป็นผู้ที่รู้จักพระคำ อาราบิกสอง เราควรร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าให้นำทั้งตัวของเราเข้าสู่ความสว่างและถูกพระองค์จัดการ เพื่อจะกลายเป็นผู้ที่มีฤทธิเดช ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณนั้นทั้งภายในและภายนอก ทั้งในด้านธาตุแท้และด้านแผนการบริหาร อาราบิกสาม เหล่าสาวกในยุคแรกคงไม่อาจรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้ได้ หากพวกเขามีหนทาง สื่อกลาง ตัวการ หรือแก่นสารที่แตกต่างกันในการทำให้การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำเร็จลุล่วงบนแผ่นดินโลกนี้ ถ้าจะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มีเพียงหนึ่งเดียวนี้เอาไว้ เราทุกคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำสิ่งเดียวกัน โดยหนทางเดียวกัน อาราบิกสี่ เราจะต้องไม่คิดและใช้หนทางอื่นนอกเหนือจากการอธิษฐาน พระวิญญาณนั้นและพระคำ หนทางอื่นย่อมจะนำไปสู่การขัดแย้งและการแตกแยก สัปดาห์ที่สาม วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า กิจการบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ คนเหล่านี้ล้วนอธิษฐานอย่างมั่นคงต่อเนื่องด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว กิจการบทที่หนึ่งข้อแปด แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาบนตัวท่าน และท่านจะเป็นพยานบุคคลของเรา จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก กิจการบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ด เมื่อพวกเขาทูลวิงวอนจบแล้ว พวกเขาก็ล้วนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และกล่าวพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ หนังสือกิจการเริ่มต้นด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเน้นย้ำถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหล่าสาวกในยุคแรกคงไม่อาจรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้ได้ หากพวกเขามีหนทาง สื่อกลาง ตัวการ หรือแก่นสารที่แตกต่างกัน ในการทำให้การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำเร็จลุล่วงบนแผ่นดินโลกนี้ ในกิจการเราจะเห็นได้ว่าหนทางที่พวกเขาใช้ในการทำให้การเคลื่อนไหวของพระเจ้าสำเร็จลุล่วงบนแผ่นดินโลก เพื่อทำให้แผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระองค์สำเร็จเป็นจริงนั้น อาศัยแก่นสารหลักสามประการ คือการอธิษฐาน พระวิญญาณนั้น และพระคำ การอธิษฐาน พระวิญญาณนั้น และพระคำ ถูกใช้เพื่อทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง ซึ่งไม่ใช่เพียงในหนังสือกิจการเท่านั้น แต่ตลอดทั้งพันธสัญญาใหม่ทั้งเล่ม กลุ่มต่างๆในศาสนาคริสต์ทุกวันนี้ใช้วิธีการอื่นๆมากมาย ถ้าจะรักษาไว้ซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มีเพียงหนึ่งเดียว เราทุกคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำสิ่งเดียวกันด้วยหนทางเดียวกัน แก่นสารที่ก่อรูปเป็นหนทางเพียงหนึ่งเดียว สำหรับการเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือการอธิษฐานและพระวิญญาณนั้น ซึ่งก่อให้เกิดผลลัพธ์คือพระคำ เลือกอ่านข่าวสาร เราไม่ควรใช้สิ่งอื่นใดนอกจากการอธิษฐาน พระวิญญาณนั้นและพระคำในการประกาศกิตติคุณหรือการดำเนินชีวิตคริสตจักร มิเช่นนั้นเราก็ควรเตรียมตัวสำหรับผลข้างเคียงบางประการ เช่นความขัดแย้ง ซึ่งจะทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่แท้จริง การเลือกหนทางที่แท้จริงนั้น อาจดูเหมือนไม่ค่อยสะดวกมากนัก แต่นี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและความอดทน เราต้องตรากตรำและเพียรพยายาม เราต้องตรากตรำในพระคำ ตรากตรำในการอธิษฐาน และขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นสิ่งที่คุ้มค่า เราต้องใช้เวลาให้มากในการเข้าสู่พระคำ เราจำเป็นต้องให้ตัวเราถูกซาบซ่าน ก่อรูป และกระทั่งชุ่มโชกอยู่ในพระคำอันบริสุทธิ์ เรายังต้องให้ตัวเราถูกก่อรูปด้วยการติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องติดต่อกับพระองค์วันแล้ววันเล่า และชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า แล้วเราจะเป็นบุคคลที่ถูกต้อง ถ้าเรามีภาระที่จะประกาศกิตติคุณ เราจำเป็นต้องเข้าสู่พระคำและเป็นผู้ที่รู้จักพระคำ บุคคลหนึ่งอาจเป็นผู้จัดการธนาคาร หรือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่เขาก็ยังจำเป็นต้องใช้เวลาอยู่ในพระคำ หากท่านจะออกไปติดต่อผู้คน ท่านจำเป็นต้องรู้จักพระคำอันบริสุทธิ์ จากนั้นก็ใช้เวลาทั้งหมดที่ท่านมีอยู่ เพื่ออธิษฐานและติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เมื่อท่านอธิษฐานอย่าได้ถูกยึดครองด้วยการงานของท่านหรือด้วยสิ่งอื่นใด กระทั่งอย่าให้การประกาศกิตติคุณยึดครองท่าน จงเปิดตัวท่านเองต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้พระองค์เข้ามาอย่างน้อยสิบนาทีเพื่อจะตรัสกับท่าน ส่องสว่างท่าน ชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่อง ความบาป ความชั่วร้าย และความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ของท่าน ขอให้พระองค์นำทั้งตัวของท่านเข้าสู่ความสว่าง เพื่อจะเปิดโปงถึงสภาพการที่แท้จริงของท่านอย่างสิ้นเชิง การอธิษฐานแบบนี้จะทำให้ท่านมีชัยชนะ ท่านไม่จำเป็นต้องเสแสร้งว่าท่านมีฤทธิเดช ถ้าท่านเป็นผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และได้รับการตีสอนแล้ว เมื่อท่านเปิดปากพูด ทุกถ้อยคำก็จะเป็นถ้อยคำแห่งฤทธิเดช สิ่งใดก็ตามที่ออกจากปากของท่านจะเปี่ยมด้วยฤทธิเดช นั่นเป็นเพราะท่านได้ถูกซาบซ่านโดยพระองค์ผู้ทรงทำการชำระท่านให้สะอาดผ่านการอธิษฐานของท่าน พระองค์ผู้ทรงชำระท่านให้สะอาดนั้น ก็คือพระองค์ผู้ทรงชำระให้ท่านบริสุทธิ์และซาบซ่านท่านด้วยเช่นกัน ในฐานะผู้ที่ซาบซ่านด้วยองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะได้รับการเพิ่มฤทธิเดช การอธิษฐานจะทำให้ท่านกลายเป็นอีกบุคคลหนึ่ง บุคคลแห่งการอธิษฐานเช่นนี้จะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณทั้งภายในและภายนอก เราต้องไม่คิดที่จะใช้หนทางอื่นนอกเหนือจากการอธิษฐานพระวิญญาณนั้นและพระคำ หนทางอื่นย่อมจะนำไปสู่การขัดแย้งและการแตกแยก